โทรหากันก็บ่ได้
แม่นผู้ใดมาเวียงมาซื้อข้าวจี่ไปตอนนั้นแม่นโอ้ดีใจแฮงทุกคน
อืม
ตอนไอ้ปอมไปเหียนใหม่ๆเลยมักซื้ออันปีมา
ข้าวจี้ก็ก่อนที่ได้กินก็บ่แม่นง่ายต้องแม่นมาเวียงและจึงได้กินข้าวจี้เด้อทุกคน อยู่ลองสารแต่กี้ บ้านนอกแฮง ตอนนี้ก็
ตำ
กำลังตำ ข้าวปุ้นลง
ข้าวปุ้นข้าวนมจีน อันเฮาตำกับเพิ่นตำค่ายคนละเรื่องเลยทุกคน
แม่น
เพิ่นเพิ่นตำก็เป็นตาแซ่บแซ่บ
เป็นพัดบ่ได้ตำแนวนี้ซั่นเด้
นั่นแหละยั่วๆเครื่องแบบ เครื่องมันก็แบบหลายๆแซ่บๆสินะทุกคน
ว้าว หัวมันก็เซอร์เลยวะ
บ่เชื่อเนาะ
อืมก็สิบอกเซอร์เลยก็ได้นะ
ย่าๆเอาไว้จำนำมันสิเป็นตำแล้วมันสิมุนหมด
เป็นเด้อ อันนั้นหันมันมันมันสิออก
อืม
เออได้ละ
โลเดี๋ยวนี้
แสนสาว
เอาตัว
เออแสนสาวหา
ตัวอยู่ตลาดอันนะฮะแล้วแม่นตัวใหญ่กว่าแสนค่ะแสนนึงนะ
อืม
ต้องจาง
ปลาร้าไม่มีนะคะ
ใส่น้ำปลา ถ้าขาดปลาแดกแล้วบ่แซ่บเลยทุกคน มึกซิมดูมันคือว่าเป็นสีสดใส <laughs> นี่ จางจ้ะ บ่มีปลาแดกนะบ่แซ่บนะ ใส่แต่ข้าวปิ ตำอยู่ฝั่งลาวกับฝั่งไทยนี่ค่อนข้างแตกต่างกันเลยทุกคน
อืม
คนลาวนี่จะแบบใส่เครื่องทั้งหมดและตำพร้อมกัน คนไทยนี่จะตำทีละอย่างซาสังเกตเบิ่งเลย
อืม แล้วก็จะบ่มักตำเส้นเนาะ
อืม
เพิ่นว่าแปลกแท้คือว่าตำแบบก๋วยเตี๋ยวตำอันนั้นหั้นนะ
พี่ตำได้มา
อืมบัดอยู่นี่
แล้วแต่ผู้มัก
ตำเลยเด้
ชิมอีกที
อืม
ชิมตลอด อืม ชิมดิ
เบิ่ง
มันดูจาง
ต้องชิมกุ้งด้วยนะ
ๆอืม อืมอันนี้แจ้งเป็นยังจ้างบ่บ่ส้มบ่
จางบ่ส้มแล้วก็บ่หวาน
เอาซื้อทุกอันเลยเนาะ
อืม
มันขาดไปแดกมันเนี่ย
อืม นี่แหละบ่ว่าจะอะไรก็ตาม
ต้องใส่ปลาแดก
ถึงแบบ ซี ครบหมดทุกอย่างละแต่ว่ายังขาดอย่างเดียวมันก็คือแบบ
บ่แซ่บ
รสชาติมันบ่ดั้งเดิมแล้วนะเนาะ
อืม
บ่ว่าแต่อันใด มันบ่คือเก่าแล้วนะคันขาดอันใดอันหนึงไป
น้ำตาลนิดหน่อย
โอเคมาเดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวขอตัวปรุงก่อนจากที่ปรุงโดนซ้ำเดือเดีย
ปรุงตลอดบ่แซ่บไปเฮ็ด
มาเด้อทุกคนนี่
ว่าสิตำว่ามันสิแซ่บมาบ่นะ
มาไว้
มันบ่ได้เผ็ดปานใดป้าบ่ได้ตำเผ็ด มาซิมเบิ่งกินได้บ่หั่น
มาทุกคน
อืม โดดเลยได้ไปกินกุ้ง
มื้อนั้นพาหลานไปลอยน้ำหันแล้วซื้อกินนั้นแซ่บแซ่บเนาะ
ข้าวอันข้าวผัด
อันต่ำ
ไปตำอืม
ข้าวผัดกะธรรมดา ตำแซ่บ ยังหิวข้าวแล้ววะ
เครื่องโลวะนี่
สี่สิบพัน
อืม มีแต่กุ้งอันนี้วะ
อืม คือสิแม่นเพิ่นจังบอกออกมาบอก
อืม
มันตอนช่วย
ก็แรงได้
กุ้งกะอันเดียวปลาหมึกกะอันเดียวไม่มีลายสนิท
มา
เอาไหม
มาซิมเบิ่งว่ากินได้บ่ มันบ่เผ็ดปานใดป้าเอาซะหน่อยเดียว
มาเด้อทุกคน กินตอนบ่ายๆแม่นตอนแลงๆกะไปเรียน
มื้อนี้อยู่เฮือน อืม
อันเฮ็ดอันบัตรผ่านแดนหันสมมุติเฮาเฮ็ดไว้เดือนหนึงนะสมมุติเราเฮ็ดไว้เฮาสิไปมื้อเดียวก็ได้ว่ะบัดมื้อเฮาไปพุ่นเพิ่นจึงนับ
อืม อืม
อืม
มันกุ้มอยู่ประมาณปีหนึงบ่
อืม
ปีหนึงหว่าหรือว่าเขาจะบอกสามปีหรือปีหนึงเนี่ย
บ่ฮอดติสามปี
ที่ถามเขาเจ้าก่อนสมมุติว่า เอาเอาเด็กน้อยไปนำนี้เขาต้องได้เฮ็ดผู้ติดตามมัน เพราะว่ามันบ่มีอันนั้นเด้
อืม
บัตรประจำตัวบัตรอันนั้นเด้
สำมะโนครัวก็สิบแปดพู้นเนาะ
อืม
แม่นว่ะ
อืม
จักปีเพิ่นจึงเอาเข้าสำมะโนครัวนะ
สิบแปดเด้
เอาอั่งเปาหั้นเด้
บ่บ่ บ่แม่นว่าสิบแปดเดี๋ยวนี้เขาเอาเข้าแล้ว
เออ
เอาว่าทางงานมีเจ้าคนเจ้าคน
อืม
มื้ออื่นน่ะบ่กินแท้
แซ่บได้มาได้
จะจะกินข้าวไปเอาข้าวมากินไปเอาข้าวมากินนำกันนี่เอาข้าวมานั่งกินนำกันไปแล้วมื้ออื่นจึงไปกินกินหยังกินพิซซ่าวะไปลอยน้ำได้มื้ออื่นนะ
มากินน้ำกันไหม พาไปกินพิซซ่าป่ะ
อืมจักกี้บ่เคยฮู้จักพิซซ่า <laughs> เนาะหากะฮู้ช่วงอ้ายมาอยู่เวียงหั่นอ้ายซื้อไปให้กิน
โอ้ย ก่อนสิได้กินก็บ่แม่นง่าย
กับไก่ห้าดาวเห็นอยู่ในโทรทัศน์
เดี๋ยวนี้แบบโลกมันเปิดกว้างแฮงแล้วนะทุกคนเนาะ
อืม ทันสมัยแล้ว
อืมบ่ได้ว่าคือว่าแต่กี้หั้นแบบมาแต่บ้านนอกแล้วก็บ่ฮู้อันใดแท้ๆเนาะทุกคนแต่กี้หั้นเนาะ
อืม
แบบขนาดสิไปเรียนอยู่วิทยาลัยอยู่มหาลัยใดหนึ่งน่ะก็ยังได้อันให้คนอื่นแล่นให้ความว่าบ่ฮู้
แล่น แล้วก็เสียเงิน
อืมบางคนก็แบบบ่ฮู้ก็ถูกต้มถูกตั๋วไป
คิดว่าเวียงอยู่ไกลไกลเลยตะกี้น่ะอัน
จนว่ามาแต่มาเวียงคนเดียวพ่อแม่ก็บ่เฮิมมาแล้ว
ตะกี้บ่ทันสมัยเด้อโทรศัพท์ก็บ่มี
โทรหากันก็บ่ได้
แม่นผู้ใดมาเวียงแล้วซื้อข้าวจี่ไปตอนนั้นแม่นโอ้ดีใจแฮง
อืม
ตอนไอ้ปอมไปเรียนใหม่ๆเลยมักซื้ออันจี้มา
ข้าวจี้ก็ก่อนสิได้กินก็บ่แม่นง่ายต้องแม่นมาเวียงแล้วจึงได้กินข้าวจี้เด้อทุกคนอยู่ลองสานแต่กี้บ้านนอกแฮงเดี๋ยวนี้หั้นก็ธรรมดาแล้วเนาะแต่กี้หั้นบ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นเพิ่นเป็นบ่อยู่ลองสานนี่เป็น
มื้ออื่นมื้ออื่นนี่เราสิไปสิเลยได้ปะ
เค้ก ไปเถอะ
อืมไปลอยน้ำตอนสวยปะประมาณส่ำนี้
ไปบ่อนอื่นมาก่อนจึงมาลอยน้ำเพราะว่ามันเปียกแล้วมันอยู่เนี่ยอืม
อยากไปเลาะแคมป์คองอะ หรือว่าวันที่จึงไปเลาะวะ
เอาเด้อก็ได้มื้ออื่นสิไปแต่ลอยน้ำวะซั่น
ไปลอยน้ำตอนสวยนี่ไปกินพิซซ่า
แล้วไปกินพิซซ่า
อืม แรงแล้วพาเข้าไปอันเลาะแคมป์คลองเหรอ
ให้เพชรเอาเด็กน้อยไปนำติ
พาทำกัน
หันหรือว่าเอาเขาเอาผู้เดียวกันเพราะว่าอยู่ แล้ว
อืม
เอาไปแล้วกันเขาดื้อ
เอามันอยู่มันใหญ่ละ
อืม
ใหญ่แล้วมันนะ หูแล้ว อืม เหลือแต่หัว เหลือแค่หัว
สวยเลยทุกคน
นี่นะ
หนึ่งโมง กุ้งนี่ช่วงหนึ่งหันเบื่อเบื่อ
อืม
แบบเห็นกับบ่ยากแต่ว่า เริ่มยากละแบบนี้
ตอนนั้นเราไปกินนันบุฟเฟ่ต์เด้
อืม จากมือหนึ่ง เฮาลองอดข้าวแล้วจึงไปกินบุฟเฟ่ต์บ่
<laughs> อืม
คุ้มแฮกก็ล่ะ
ฮ้อนฮอนช่วงนี้
แม่น
แต่ว่าเมื่อวานดีแต่ฝนตก เมื่อวานปะเมื่อคืนนะเมื่อวาน
อืม เมื่อวานนี้แข่งฝุ่นไปตลาด
อืมนั่นแหละ
<coughs> ช่วง อันไปโรงเรียนหั้นนะแดดพอดีฮ้อน
เออ ช่วงนี้สิตกตลอดอะไร
<laughs> ฝนว่ะ
เข้าเดือนหกละเดือนหกเดือนเจ็ดละ
อืม โรงเรียนก็เริ่มพักละทุกคนพักแรงละ อยู่ลองสารกับเซ็งแล้วเมื่อวานนี้
อืม โอ้ แม่นยังปานเพิ่นสิพักโรงเรียนเลยเนาะ
เออ
คันคันได้ไปไทยหั้น อยากไปกินบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์อันร้านอันเขาเจ้ามักอะไรสดค่ะ
อยู่สิเด้ออุดร
บ่แน่ใจคือว่าหนองคาย ร้านทะเลเผาอะไรสักอย่างเนี่ยบ่จื่อละ
อืมเขาอืมเพิ่นเอาลงเฟซใช่ไหม
อืม
อืม
คนละร้าน
อยากกินปลาแซลมอนบ่มีว่าบุฟเฟ่ต์ปลาแซลมอน
มีแต่ซื้อมา
ถ้ามีบุฟเฟ่ต์ปลาแซลมอนนี้อยากลองกินอยู่ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
กินบ่ได้หลายแล้ว
เป็นได
อิ่มมีแต่ซื้อเป็นแผ่นน้อยให้มาสไลด์กินมันก็ได้หลายเดี๋ยวนี้ส่วนหลายมีแต่แซลมอนเลี้ยง
อืมเลี้ยงอยู่ลาวนี่นำเขา
อืมแซลมอนแพงแพงเลยเนาะ
แซลอัน
สะอ่อนสะอ่อนแต่เนื้อมันนะ
อืม
หรือว่างามงามสีส้ม
แดง บ่อันมีกลางอยู่ว่ะมีเนาะ
มีนี่อันสีส้มแดงงาม
อืม
แซ่บโพดบ่ได้กลับลองสารในหลายทีเลยเนาะ
อืม
ทีแรกว่าที่นี่สิกลับคิดอยู่มื้อนี้วัน
อยากกลับลองสานก่อนจึงไปหั้นนะ
อืม
เดี๋ยวก็ค่านำทานไก่ซ้อน <laughs>
ค่ารถแพงโพดทุกคน
อืมเลื่อมทุกคนอืมยังแต่ขนมจีนนิดเดียวมื้อนี้ก็บ่ได้ไปที่ใดมาตำกุ้งกินกับพี่สาว
บ่ได้กินโดนแล้ว
ถึงสิตำบ่แซ่บส่ำเด้อก็แซ่บคันเป็นกุ้งนะทุกคน
คันมันน้อยแล้วแซ่บบัดยามไปกินบุฟเฟต์แล้วกินได้น้อยเดียวเดะ
พันบ่ยากได้กุ้งฮะ
บ่ยากมันหลายโพดหลายอันโพด
เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายบาง
บ๊ายบาย
บางทีมีโอกาสเป็นลิ้นไทยกัน
พาไปกินเด้อ
แม่นเนาะบ๊ายบาย